18.
สวัสดีครับ Uncle Gag ลุงกากเล่นเกมครับผมกลับมากับเกมรักอย่าง Remnant 2 ครับ Remnant 2 รอบนี้เป็น DLC ที่
I have searched this jungle high and low.
2 ที่มีชื่อว่า The Forgotten Kingdom นะครับ ใน DLC ที่กำลังจะมาใหม่นี้เหล่าผู้เดินทางจะต้อง
What did I find?
ปะติดปะต่อประวัติศาสตร์ที่ถูกลืมของ
I'd learned of the lost tribe's fate in the
เผ่าเยชาที่สาบสูญนะครับ
ancient tower that sealed it.
และกำราบความข้างแค้นของวิญญาณหินโบราณที่มีชื่อว่ารีดูซ่า
The living stones.
ซึ่งนำทางไปสู่ความทรมานการหักหลังและความตาย
Such power.
ที่คอยตามหลอกหลอนดินแดนแห่งนี้ครับ ในเส้นเรื่องใหม่นี้เราจะต้องเป็นผู้เปิดเผยความลับของเผ่าที่สาบสูญ โดยการประจนภัยไปในดินแดนพิศวงบนแผนที่ใหม่ของเยชา เราจะได้เจอกับ dungeon ใหม่ๆ อาวุธใหม่ๆ
I am so close to the truth.
พบเจอกับ NPC ใหม่ๆ เพื่อนำสันติสุขกลับคืนสู่อาณาจักรที่ถูกลืมนี้ รวมไปถึง archetype ใหม่นะครับ
I will not give up.
ที่มีชื่อว่า The Invoker แปลให้เข้าใจง่ายๆ ก็คือผู้เรียกใช้นั่นแหละ ซึ่ง archetype นี้จะเป็นการดึงเอาพลังจากวิญญาณธรรมชาติ
I have searched this jungle high and low.
ในเย ชามาใช้ครับ โดยเป็นการดึงเอา พลังจากป่าในเยชามาควบคุมและใช้
What did I find?
งาน
I am so
รายละเอียดของ archetype ใหม่จะมี trailer ออกมาในสัปดาห์หน้า สำหรับเราเหล่าสาวก Remnant ไม่มีเหตุผลที่จะไม่โหลดมาเล่น สำหรับคนที่อยากจะซื้อ DLC นี้ก็ซื้อแยกได้ แต่ถ้าจะซื้อเป็น Bundle Pack คู่กับ DLC ที่แล้วอย่าง theawakenedking ก็มีขายเหมือนกัน แต่สำหรับคนที่ซื้อ Ultimate Edition แบบลุง ก็นั่งเกาไข่รอโหลดฟรีได้เลย โดย Remnant 2 เนี่ย ลงให้กับ PC PlayStation แล้วก็ Xbox Series X แล้วก็ Series S พร้อมวางจำหน่ายแล้วก็ให้ดาวน์โหลดกันในวันที่ 23 เมษายนนี้ ใครที่ไม่เคยเล่น Remnant บอกเลยว่าคุณพลาดเกมดีๆไปอีกเกม ไปหาเล่นซะ โคตรสนุกจัดๆ สร้างบิวเพลินๆ มันมากนะครับ อาวุธก็ออกแบบมาดี gameplay ก็ออกแบบมาโคตรดีสนุกมากนะครับ และถ้าใครอยากดู gameplay นี้ ช่องลุงเนี่ยมีทำ playlist ไว้ให้แล้ว สามารถไปไล่ดูได้ตั้งแต่เริ่มภาค 2 นี้เลย จนถึง DLC theawakenedking เลยนะ ไลฟ์ก็มีนะครับ วิดีโอที่เคยไลฟ์ไปแล้วก็มี ใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันแน่นอนกับ Remnant 2 The Forgotten Kingdom DLC อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องลุงด้วยครับผม แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
I will not give up.